เพราะการมีสุขภาพดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด รับฟังสารพันเรื่องราวเคล็ดไม่ลับกับการดูแลตนเองง่ายๆ ได้ในรายการ HealthyTime ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ HealthyTime ค่ะ ช่วงเวลาของเคล็ดไม่ลับนะคะในการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆนะคะ ซึ่งเรามาเจอกันในทุกเช้าวันพุธค่ะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีนะคะ อาทิตยาปกทานังรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ แล้วก็นำเรื่องข่าวสารนะในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ มาแบ่งปันข้อมูลมาพูดคุยกันในช่วงเวลานี้ค่ะ เริ่มต้นกันนะคะกับเรื่องราวสถานการณ์ณตอนนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นช่วงของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ที่เรียกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะ ไม่ได้สังเกตหรือบางคนก็จะสังเกตโดยเฉพาะคนที่เป็นภูมิแพ้อากาศนะ ก็จะรู้เลยนะคะว่าเอ๊ะมันมี พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็มาเป็นช่วงๆยิ่งในช่วงของหน้าหนาวเนี่ยก็ยิ่งมีเยอะเลยทีเดียวค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของ พี เอ็ม สองจุดห้า เองนอกจากจะมีผลกระทบกับร่างกายนะคะในเรื่องของการสูดเข้าไปแล้วนะคะก็มีผลกระทบกับเรื่องของดวงตาด้วยเพราะว่าทางจักษุแพทย์เองนะคะพูดถึงเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะมีผลกระทบกับดวงตาตามปริมาณที่สัมผัสนะคะรวมไปถึงแนะนำวิธีการป้องกันถ้ามีอาการรุนแรงต้องพบแพทย์ค่ะ เรื่องนี้นะคะนายแพทย์ไพโรจน์สุรัตนวนิชรองอธิบดีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขพูดถึงฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะที่มีค่าเกินมาตรฐานนอกจากจะมีผลกับระบบทางเดินหายใจของเราแล้วยังกระทบดวงตาด้วยนะคะซึ่งจะแปรผันนะคะตามปริมาณค่าฝุ่นในอากาศค่ะโดยจะทำให้เกิดปัญหาที่เกี่ยวข้องกับผิวรอบดวงตาบริเวณที่มีการสัมผัสกับฝุ่นนะคะโดยทั่วไปแล้วค่ะฝุ่นขนาดเล็กเนี่ยก็อาจจะทำให้ดวงตาเกิดการระคายเคืองแต่อาการผิดปกตินะอย่างเช่นระคายเคืองตาแสบตามักจะเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะไม่ทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงกับดวงตาค่ะนอกจากนี้นะคะอาจมีอาการตาแห้งหรือว่ามีอาการเยื่อบุตาอักเสบซึ่งถ้าเป็นมากนะคะจะมีอาการตาแดงในผู้ที่เป็นภูมิแพ้ที่ตานะคะหรือว่าผู้ที่ใช้คอนแทคเลนส์เนี่ยอาจจะมีความรุนแรงมากขึ้นเช่นจะมีอาการตาแดงนะคะคันตาเคืองตามีขี้ตามากค่ะถ้ามีการขยี้ตานะคะก็ทำให้เกิดอาการกระจกตาอักเสบหรือเป็นแผลขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการผิดปกติกับดวงตาแล้วเนี่ยก็ต้องพบจักษุแพทย์ทันทีค่ะ นอกจากนี้นะคะทางด้านของแพทย์หญิงสุดาวดีสมบูรณ์ธนกิจจักษุแพทย์นะคะก็ยังแนะนำผู้ที่เป็นภูมิแพ้ดวงตาค่ะถ้าจะต้องอยู่ในบริเวณที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานนะคะควรจะใส่แว่นตาชนิดที่มีขอบด้านข้างและด้านบนมาสวมค่ะฟังคะเพื่อที่จะลดปริมาณของฝุ่นที่จะมาสัมผัสดวงตาค่ะและใครที่ใช้คอนแทคเลนส์นะคะถ้าจะต้องไปในบริเวณที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จำนวนมากเนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะการใส่คอนแทคเลนส์ไปสักพักหนึ่งค่ะ ให้ไปใช้นะคะการใส่แว่นตาแทนการใส่คอนแทคเลนส์นะคะเพราะว่าการใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยจะมีการเพิ่มการระคายเคืองแล้วก็มีความเสี่ยงในการติดเชื้อได้ค่ะส่วนใครที่มีอาการรุนแรงนะคะเช่นมีตาแดงมากมีขี้ตามากหรือว่ามองแล้วตามัวลงอันนี้แนะนำว่าต้องพบจักษุแพทย์ทันทีค่ะ นี่ก็เป็นคำเตือนนะคะของทางด้านจักษุแพทย์ที่มีความเป็นห่วงสถานการณ์ตอนนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ได้มีแค่เรื่องของผลกระทบเกี่ยวกับการหายใจเข้าไปเท่านั้นนะคะดวงตาของเราเนี่ยก็ต้องดูแลเช่นเดียวกันนะคะพูดถึงเรื่องของดวงตาค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวในช่วงแรกของรายการนะคะก็เป็นเรื่องของตาแห้งนะคะที่เรานำมาฝากกันตาแห้งนะคะอย่ามองข้ามเพราะว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณอันตรายที่บอกให้เราเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะอาจจะตาบอดได้ค่ะ ใครที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นประจำนะคะแน่นอนอาจจะคุ้นเคยกับอาการตาแห้งเป็นอย่างดีนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนแทคเลนส์ยี่ห้อดีแค่ไหนราคาสูงเพียงใดอาการตาแห้งก็อาจจะมาเยี่ยมเยียนคุณทุกครั้งที่คุณใส่คอนแทคเลนส์ค่ะแต่อาการตาแห้งนั้นนะคะไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับคนที่ใส่คอนแทคเลนส์เท่านั้นนะคะคุณผู้ชายคุณผู้หญิงก็มีปัญหาได้เช่นเดียวกันนะคะอย่ามัวแต่ขยี้ตาแล้วไปทำงานต่อเพราะอาจจะเป็นสัญญาณเตือนคุณที่คุณต้องดูแลดวงตาก่อนที่จะต้องเกินเยียวยาเข้ารับการผ่าตัดค่ะ สำหรับสาเหตุของการตาแห้งนั้นนะคะปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีหลายสาเหตุบางคนอาจจะเป็นพันธุกรรมนะคะซึ่งเป็นคนตาแห้งอยู่แล้วนะคะน้ำในตาแห้งกว่าปกติหรือว่าอาจจะเกิดจากต่อมน้ำตาเสื่อมนะคะฮอร์โมนในร่างกายไม่สมดุลการใส่คอนแทคเลนส์ที่ไม่เหมาะสมไม่ได้มาตรฐานนะคะค่าอมน้ำของคอนแทคเลนส์ไม่เพียงพอหรือใส่คอนแทคเลนส์ติดต่อกันนานเกิน หกถึงแปด ชั่วโมงมีอาการภูมิแพ้ที่ตาเกิดขึ้นโดยอาจจะมีการเกิดจากฝุ่นควันอากาศภายนอกที่แห้งเย็นนะคะและการจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็สมาร์ทโฟนมากเกินไปการใช้ยาบางประเภทก็มีผลให้เกิดอาการตาแห้งค่ะเช่นยาคุมกำเนิดยาแก้แพ้นะคะยาต้านอาการซึมเศร้ายาลดความดันโลหิตบางประเภทก็มีผลให้เกิดอาการตาแห้งได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปล่อยให้มีอาการตาแห้งนานๆแล้วนะคะก็จะมีอาการเปลือกตาอักเสบเปลือกตาดึงรั้งทำให้ขนตาลงมาทิ่มตาเมื่อขนตาทิ่มตามากๆนะคะก็เกิดกระจกตาเป็นแผลค่ะมีอาการระคายเคืองจนในที่สุดนะคะอาจต้องเข้ารับการผ่าตัดที่ร้ายไปกว่านั้นนะคะบางรายเนี่ยจะมีอาการตาแห้งมากๆซึ่งอาจรุนแรงถึงขั้นตาบอดได้เลยค่ะ พอรู้แบบนี้แล้วนะคะวันนี้มาฟังวิธีการป้องกันกันดีกว่านะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ดวงตาของเรานั้นแห้งจนเกินไปนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองตาแห้งนะก็ต้องหยอดน้ำตาเทียมนะคะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดวงตาค่ะถ้ามีอาการระคายเคืองหรือว่ารู้สึกว่ามีฝุ่นผงเข้าตานะคะอาจทำความสะอาดตาด้วยน้ำยาพิเศษซึ่งใช้กับดวงตาเท่านั้นเพื่อกำจัดเชื้อโรคสิ่งสกปรกแปลกปลอมที่อยู่บริเวณรอบดวงตาค่ะถ้าเป็นคนที่ตาแห้งอยู่แล้วนะคะนอกจากการพกน้ำตาเทียมติดตัวเนี่ยอาจจะมีการประคบดวงตานะคะด้วยน้ำอุ่นที่อุณหภูมิ สี่สิบ สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียส เป็นช่วงของการกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำตาได้นะคะลดการจ้องมองหน้าจอคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆนานเกินไปค่ะควรพักสายตาราว สองถึงสาม นาทีทุกๆหนึ่งชั่วโมงและเลือกใช้คอนแทคเลนส์ที่มีค่าอมน้ำสูงนะคะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ยิ่งดีเลยค่ะไม่ควรใส่คอนแทคเลนส์ติดต่อกันนานเกิน หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะคะและอย่าลืมทำความสะอาดด้วยแช่คอนแทคเลนส์ในน้ำยาที่ช่วยในการขจัดคราบโปรตีนก็จะให้ความชุ่มชื้นกับเลนส์ได้ด้วยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะวิธีการในการดูแลดวงตาของเราอย่ามองข้ามนะคะเพราะว่าดวงตาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอวัยวะที่สำคัญนะคะเกิดเหตุอะไรขึ้นมานะก็เรียกได้ว่าก็มีส่วนสำคัญในการที่ทำให้เราเนี่ยช่วยในการมองเห็นนะคะถ้าเกิดว่าดวงตามีปัญหาขึ้นมาก็อาจจะทำให้การมองเห็นของเราเนี่ย มัวไม่ชัดหรือบางทีนะถ้าทิ้งเอาไว้อาจจะมองไม่เห็นเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะคุณผู้ฟังคะช่วงหน้านะคะวันนี้มีการไขข้อข้องใจนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่อยากจะนอนนะอยากจะตาค้าง <laughs> นะคะทำงานอ่านหนังสือนะคะก็ดื่มกาแฟใช่ไหมคะแต่ในบางคนบอกว่าทำไมเวลาที่เราดื่มกาแฟปุ๊บเนี่ยนะคะยิ่งดื่มยิ่งง่วงนะคะเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาไขข้อข้องใจกันค่ะ
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime กลับเข้าสู่ในช่วงที่สองของรายการนะคะในช่วงนี้ค่ะจะมาพูดถึงเรื่องของการดื่มกาแฟนะคะบางท่านบอกว่าถ้าอยากจะทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะซึ่งก็ไม่ดีหรอกนะคะหรือบางทีเนี่ยอ่านหนังสือดึกๆดื่นๆนะแล้วรู้สึกว่าง่วงนอนก็ต้องดื่มกาแฟกันนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเรากลายเป็นคนที่ยิ่งดื่มกาแฟก็ยิ่งรู้สึกว่าง่วงมากขึ้นเป็นเพราะอะไรส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะรู้ดีนะคะว่าการดื่มกาแฟเนี่ยช่วยให้ร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่านะคะบรรเทาอาการง่วงเหงาหาวนอนแม้จะไม่ใช่คนดื่มกาแฟก็ตามนะคะก็ทำให้หลายต่อหลายคนเนี่ยเสพติดการดื่มกาแฟค่ะเพื่อช่วยบรรเทาอาการอ่อนเพลียแล้วก็ง่วงนอนนะคะแต่บางคนเนี่ยก็เถียงหัวชนฝาเลยนะคะว่าการดื่มกาแฟนั้นไม่ได้ช่วยอะไรนะคะดื่มเข้าไปก็ง่วงอยู่ดีบางคนก็แก้ด้วยการดื่มกาแฟที่เข้มขึ้นนะคะเพื่อหวังว่าคาเฟอีนเนี่ยจะช่วยในการดึงหนังตาที่หย่อนลงมาได้ค่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นกลับตรงกันข้ามนะคะดื่มไม่ทันถึงครึ่งแก้วก็หลับเลยทีเดียวนะคะอาการที่ดื่มกาแฟแล้วง่วงนอนนั้นเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ค่ะแต่ทำไมเป็นแบบนี้ทั้งที่การดื่มกาแฟเนี่ยมีสารคาเฟอีนควรช่วยเรานั้นตาค้างตาสว่างเรื่องนี้นะเราจะมาหาคำตอบกันค่ะถ้าพูดถึงคาเฟอีนนะคะร้อยทั้งร้อยก็ต้องนึกถึงกาแฟอันดับแรกเลยนะคะแต่มาด้วยเครื่องดื่มประเภทชาน้ำอัดลมแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังค่ะคาเฟอีนที่เรารู้จักนั้นนะคะมีคุณสมบัติออกฤทธิ์ต้านสารที่ทำให้เกิดอาการง่วงนอนในสมองค่ะซึ่งนั่นก็คือสารแอดิโนซีนนะคะเป็นเหตุให้คนที่ดื่มกาแฟหรือว่ารับคาเฟอีนเข้าสู่ร่างกายเนี่ยจึงไม่ง่วงแล้วก็รู้สึกตื่นตัวค่ะ เจ้าสารอะดีโนซีนนี้นะคะเป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่ง ซึ่งสะสมขึ้นภายในเซลล์ประสาทนะคะ ปกติแล้วเนี่ยสารอะดีโนซีนเนี่ยนะคะก็จะเกิดจากการใช้พลังงานของร่างกายอยู่แล้วค่ะ ยิ่งใช้พลังงานมากร่างกายก็อ่อนเพลียทำให้มีสารนี้สะสมในสมองนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เรานั้นง่วงนะคะ มีระดับของอะดีโนซีนในระบบประสาทตื่นตัวในก้านสมองมากเท่าไหร่ ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับความง่วงนอนที่เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นค่ะการรับคาเฟอีนเข้าสู่ระบบประสาทจึงออกฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของอะดีโนซีนในสมองค่ะ กระตุ้นให้สมองแล้วก็ร่างกายของเราตื่นตัวนั่นเอง การดื่มกาแฟนะคะก็จะไปช่วยต้านการทำงานของอะดีโนซีนในสมองได้ค่ะ ก็ต่อเมื่ออะดีโนซีนนั้นนะคะยังไม่จับกับตัวรับในสมองก็คือยังไม่จับยังไม่ง่วงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าดื่มกาแฟเพื่อตื่นตัว ควรจะดื่มก่อนง่วงค่ะ แต่หากว่าคุณง่วงแล้วดื่มนะคะ คุณสมบัติของคาเฟอีนอาจจะไม่ช่วยให้ตื่นตัวมากนักนะคะ ต้องรอให้สมองเนี่ยจัดการกับสารอะดีโนซีนชุดนี้ไปก่อน หรือไปนอนก่อน จึงจะรู้สึกสดชื่นขึ้นนั่นเองค่ะการที่ร่างกายได้รับคาเฟอีนนะคะ ก็จะเพิ่มการทำงานของสารสื่อประสาทโดปามีน มีส่วนให้สมองเกิดการตื่นตัว นอกจากนี้นะคะ อาจจะพบว่ามีการเพิ่มปริมาณของซีโรโทนินนะคะ ซึ่งมีผลต่ออารมณ์ด้วย ก็ทำให้รู้สึกพึงพอใจแล้วก็มีความสุขค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ กาแฟเนี่ยจะมีฤทธิ์ในการกระตุ้นการตื่นตัวนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที อีกไม่นานต่อจากนั้นนะคะ คาเฟอีนก็ถูกเผาผลาญไป จากนั้นร่างกายก็จะค่อยๆกลับไปง่วงหรือว่าเพลียเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งนั่นนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยต้องหากาแฟดื่มเข้าไปใหม่ เพื่อปลุกภาวะการง่วงให้ตื่นตัวนะคะ แต่ใครที่ดื่มกาแฟเป็นประจำ ร่างกายก็จะปรับตัวให้เคยชินกับปริมาณคาเฟอีนที่ได้รับเมื่อชินนะคะ ร่างกายก็จะปล่อยสารอะดีโนซีนออกมาเพิ่ม ก็คือความพยายามจะเอาชนะกันนั่นเองนะคะ เมื่อดื่มกาแฟในปริมาณเท่าเดิมก็เลยไม่หายง่วง แถมระยะเวลาที่ตื่นตัวก็สั้นลงเรื่อยๆ ถึงจุดหนึ่งนะคะ ร่างกายก็จะเข้าสู่ภาวะดื้อคาเฟอีน ก็กลายเป็นว่ารับคาเฟอีนเข้าไป เพื่อให้หายง่วงนั้นไม่ได้ผลแล้วนะคะ กินแล้วก็ง่วงอยู่ดีค่ะหรืออีกนัยหนึ่งนะคะ ก็คือคาเฟอีนในกาแฟนั้นมีฤทธิ์ในการขัดขวางตัวรับสารอะดีโนซีนในสมองนะคะ เพื่อให้มันจับกัน แต่คาเฟอีนนั้นไม่ได้มีฤทธิ์ในการหยุดการผลิตสารอะดีโนซีนค่ะ แล้วก็ไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาขัดขวางตัวรับอะดีโนซีนเพิ่มด้วยนะคะ ก็หมายความว่าเมื่อฤทธิ์คาเฟอีนหมดลงแล้วเนี่ย สมองก็สะสมสารอะดีโนซีนที่ต้องการจับตัวกับตัวรับ จนนำไปสู่ความเหนื่อยล้าอ่อนเพลียค่ะนี่เป็นการอธิบายเลยนะคะ ว่ายิ่งเราติดกาแฟมากเท่าไหร่นะคะ การดื่มไปนานๆก็จะรู้สึกว่ากาแฟปริมาณเท่าเดิมเนี่ยไม่อาจช่วยเราตื่นตัวได้เหมือนเดิมค่ะ ฤทธิ์ของคาเฟอีนในกาแฟแก้วต่อๆไปก็จะลดลง กลายเป็นภาวะทนต่อคาเฟอีน และก็ทำให้เรานั้นต้องการคาเฟอีนมากขึ้นนะคะ ยิ่งวันไหนนอนน้อยเนี่ยอาการอ่อนเพลียหนักเข้า วันนั้นทั้งวันนะคะก็จะรู้สึกว่าง่วงมึนอึนงง ทั้งที่คุณก็ดื่มกาแฟไปแล้วค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีปัจจัยบางประการที่ส่งผลให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่ตอบสนองต่อคาเฟอีนได้ดีเท่าที่ควรนะคะ ก็อย่างเช่นคาเฟอีนนะคะมีฤทธิ์ในการตอบสนองต่อระบบหัวใจและก็หลอดเลือด บางคนเนี่ยดื่มกาแฟแล้วใจสั่น หัวใจเต้นเร็วนะคะทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียจากภาวะหัวใจเต้นเร็ว จนรู้สึกเหมือนง่วงนอน ทั้งที่จริงแล้วนะคะ เราแค่เหนื่อยล้าจากการอยากพักค่ะ การติดหนี้การนอนนะคะจากการพักผ่อนไม่เพียงพอนอนดึกนอนน้อยนอนไม่เป็นเวลาหลับไม่สนิทนะคะหรือว่านอนน้อยกว่าหกชั่วโมงต่อวันติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะสารอะดีโนซีนที่มักเชิญชวนให้หลับเนี่ยก็เลื่อนเวลาเร็วขึ้นและก็มีความแรงมากขึ้นนะคะก็เป็นสาเหตุให้เกิดอาการง่วงนอนหลังดื่มกาแฟค่ะกาแฟเนี่ยนะคะมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะอ่อนๆการดื่มกาแฟนะคะทำให้เราปวดปัสสาวะบ่อยกว่าปกติ จึงทำให้ร่างกายขาดน้ำนะคะไปรักษาความดันโลหิตและการไหลเวียนของเลือดค่ะการขาดน้ำนะคะอาจทำให้หัวใจเต้นเร็วแล้วก็ความดันโลหิตต่ำลงนะคะนำไปสู่ความรู้สึกเหนื่อยล้าแล้วก็เฉื่อยชาค่ะคาเฟอีนนะคะทำให้หลอดเลือดหดตัวค่ะทำให้หลอดเลือดบางส่วนแคบลงนะคะไปรบกวนการไหลเวียนของเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะคะการเสียน้ำก็ยิ่งทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นได้ด้วยน้ำตาลในกาแฟนะคะบางคนเนี่ยไม่ได้เสพติดคาเฟอีนนะคะแต่อาจเสพติดความหวานจากกาแฟค่ะโดยเฉพาะคนที่เพิ่มน้ำเชื่อมหรือว่าวิปครีมนะหรือว่าใส่นู่นใส่นี่ทุกครั้งนะเวลาดื่มกาแฟเย็นปกติแล้วนะคะร่างกายเนี่ยจะใช้พลังงานจากน้ำตาลได้เร็วกว่าคาเฟอีนนะคะหลังจากที่ร่างกายใช้น้ำตาลหมดก็จะรู้สึกเหมือนกับพลังงานต่ำลงก็คือน้ำตาลตกนะคะก็จะหมดแรงแล้วก็ง่วงนอนนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็คือเรื่องของการดื่มกาแฟในช่วงเวลาสายของวันหรือว่าหลังเที่ยงวันค่ะในบางคนนะคะอาจทำให้คุณภาพการนอนช่วงกลางคืนแย่ลงนะคะมีอาการนอนไม่หลับนอนไม่พอเพราะว่าคาเฟอีนไปทำให้สมองตื่นทั้งที่ร่างกายนั้นอยากหลับเต็มแก่ค่ะทำให้ช่วงเข้านอนจริงๆเนี่ยเราควรจะหลับลึกนะคะบางคนจึงกินกาแฟแล้วก็นอนหลับได้ปกติแต่ไม่ได้หมายความว่าจะหลับอย่างมีประสิทธิภาพนะคะตื่นมาก็เพลียอยู่ดีค่ะซึ่งไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะตอบสนองต่อคาเฟอีนเหมือนกันบางคนนะคะง่วงตั้งแต่กาแฟยังไม่หมดแก้วค่ะบางคนง่วงหลังจากดื่มไปเพียงแก้วเดียวในขณะที่อีกหลายคนนะสามารถดื่มได้หลายแก้วต่อวันแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่มีผลเสียใดๆกับสุขภาพค่ะ ฟังแบบนี้แล้วนะคะมีวิธีการแก้อาการง่วงหลังดื่มกาแฟได้อย่างไรนะคะทำได้ค่ะด้วยการที่เราเนี่ยลดการพึ่งพากาแฟด้วยเหตุผลให้หายง่วงนอนค่ะจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยปรับตัวได้นะคะค่อยๆลดปริมาณการดื่มกาแฟลงจากวันละสองแก้วหรือวันละแก้วนะคะดื่มทุกวันมาเป็นดื่มวันเว้นวันหรือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องดื่มค่ะดื่มกาแฟตอนท้องว่างร่างกายจะดูดซึมคาเฟอีนได้ดีที่สุดหายง่วงที่สุดนะคะเราจึงมักดื่มกาแฟกันแทนอาหารมื้อเช้าและถ้าง่วงนะคะก็ต้องแก้ด้วยการนอนค่ะพักผ่อนให้เพียงพอก็ลดการพึ่งพากาแฟลงได้ค่ะปริมาณของคาเฟอีนที่ปลอดภัยกับร่างกายแต่ละวันอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย มิลลิกรัมนะคะแต่ปริมาณคาเฟอีนที่แนะนำต่อวันไม่ควรเกิน สองร้อย มิลลิกรัมหรือกาแฟประมาณ สอง แก้วเพราะจริงๆแล้วนะคะการดื่มกาแฟ สามถึงห้า แก้วต่อวันนะคะจะช่วยในการป้องกันโรคได้หลายโรคและก็ช่วยระบบการทำงานของร่างกายบางอย่างแต่ถ้าดื่มมากไปก็มีผลข้างเคียงได้ค่ะ นี่ก็เป็นนะคะการไขข้อข้องใจนะว่าทำไมนะคะบางท่านถึงบอกว่าดื่มกาแฟไม่ได้ช่วยนะก็ยังง่วงเหมือนเดิมนะคะน่าจะเป็นเพราะว่านี่แหละค่ะการดื่มกาแฟนะคะในช่วงเวลาต่างๆเนี่ยมันก็มีความ แตกต่างกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของถ้าง่วงแล้วนะคะง่วงไปแล้วแล้วดื่มกาแฟอาจจะไม่ช่วยอะไรนะคะต้องไปนอนก่อนแล้วก็ค่อยออกฤทธิ์ของกาแฟหลังจากนั้นค่ะ พักสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าค่ะพูดถึงเรื่องของกาแฟและน้ำตาลในกาแฟนะคะก็ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนะสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยมีอาการที่เรียกกันว่าน้ำตาลในเลือดสูงนะคะแต่ช่วงหน้าค่ะเราจะมาพูดถึงอาหารที่ช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดและก็รวมไปถึงอาหารที่มีน้ำตาลสูงที่ต้องหลีกเลี่ยงกันด้วยนะคะรอติดตามรับฟังกับ HealthyTime ค่ะ
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime
HealthyTime ในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะช่วงนี้นะคะพูดถึงเรื่องราวของอาหารนะคะวันนี้มีอาหารที่ช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดแล้วก็รวมไปถึงอาหารน้ำตาลสูงที่เราควรหลีกเลี่ยงมาฝากกันค่ะ คุณผู้ฟังคะอาหารเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่มีผลกระทบกับระดับน้ำตาลในเลือดนะคะถ้าใครตรวจสุขภาพเนี่ยก็จะพบว่าบางทีเนี่ยนะคะเราจะโดนทักว่าน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงเกินไปนะคะแพทย์ก็จะแนะนำให้เราเนี่ยปรับพฤติกรรมในการกินอาหารค่ะซึ่งเราสามารถปรับได้ง่ายๆนะคะไม่ยากจนเกินไปสามารถเริ่มต้นทำได้ด้วยตัวเราเองนะคะเพียงแค่การเลือกกินอาหารให้ถูกวิธีค่ะเริ่มต้นกันนะคะกับอาหารที่ช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดนะคะข้อแรกก็คือผักค่ะผักเนี่ยนะคะเป็นอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตน้อยนะคะมีวิตามินแร่ธาตุแล้วก็ใยอาหารมากค่ะทำให้อิ่มทนแล้วก็ใยอาหารนั้นนะคะยังช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลในลำไส้เล็กลดการดูดซึมกลับของน้ำดีเป็นการช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลและระดับน้ำตาลในเลือดนะคะผู้ที่เป็นโรคเบาหวานก็ควรรับประทานผักให้มากขึ้นทุกมื้อค่ะจะเป็นผักสดหรือผักต้มก็ได้สองนะคะก็คือปลาแซลมอนค่ะแซลมอนเนี่ยนะคะมีโปรตีนกรดไขมันโอเมก้าสามวิตามินดีและไนอาซินสูงมากเลยนะคะโดยเฉพาะกรดไขมันโอเมก้าสามและวิตามินดีจะช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดเป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ช่วยลดอาการอักเสบอีกด้วยสามนั่นคืออัลมอนด์ค่ะนอกจากอัลมอนด์นะคะจะให้ความหวานมันอร่อยแล้วนะคะก็ยังมีโปรตีนแมกนีเซียมไฟเบอร์ช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดเป็นอย่างดีเลยค่ะซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการนะคะแนะนำให้เราเนี่ยทานอัลมอนด์หนึ่งกำมือเล็กๆค่ะ สี่นะคะนั่นคือข้าวโอ๊ตค่ะข้าวโอ๊ตนะคะมีไฟเบอร์สูงมากเลยช่วยในการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดอีกทั้งข้าวโอ๊ตนะคะก็ยังถูกจัดเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะที่ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมสารอาหารและเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลอย่างเป็นระเบียบจึงทำให้รักษาระดับน้ำตาลไม่ให้สูงเกินไปสุดท้ายคือมะระขี้นกค่ะมะระขี้นกเนี่ยนะคะมีสารในการต้านเบาหวานนะคะนอกจากลดน้ำตาลในเลือดแล้วเนี่ยสารนี้นะคะก็ยังช่วยในการกระตุ้นการหลั่งอินซูลินจากตับอ่อนให้มากขึ้นเพื่อมาจัดการกับน้ำตาลที่สูงในกระแสเลือดอีกด้วยค่ะ ส่วนอาหารนะคะที่มีน้ำตาลสูงที่เราอยากแนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะข้อแรกเลยนะคะก็คือการหลีกเลี่ยงอาหารที่ใส่น้ำตาลค่ะโดยเฉพาะน้ำตาลทรายขาวซึ่งทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มมากขึ้นเพราะเป็นคาร์โบไฮเดรต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเช่นการดื่มน้ำหวานค่ะน้ำอัดลมเยลลี่ที่มีปริมาณน้ำตาลสูงสารอาหารอื่นๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมีน้อยมากเพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงนะคะยกเว้นในกรณีที่มีระดับน้ำตาลในเลือดต่ำมีอาการมือสั่นเหงื่อออกตัวเย็นตาพร่าซึ่งมักจะเกิดจากการรับประทานอาหารผิดเวลาค่ะหรือการออกกำลังกายนานเกินไป แบบนี้นะคะแนะนำนะคะว่าดื่มน้ำหวานน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องนะคะแก้ไขอาการน้ำตาลในเลือดต่ำได้ค่ะ สองนะคะก็คือการหลีกเลี่ยงอาหารที่มาจากแป้งแป้งก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะข้าวก๋วยเตี๋ยวขนมปังเผือกมันนะคะอาหารเหล่านี้เนี่ยควรจำกัดปริมาณการกินให้เหมาะสมไม่มากเกินไปค่ะเช่นแบ่งอาหารหนึ่งจานนะเป็นสี่ส่วนข้าวหนึ่งส่วนโปรตีนหนึ่งส่วนอีกสองส่วนเป็นผักนะคะหรือว่าถ้าหากอยากเป็นกินแป้งนะก็เลือกกินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนอย่างเช่นข้าวกล้องนะคะขนมปังโฮลวีตมากกว่าข้าวขาวหรือว่าขนมปังขาวค่ะ สามนะคะก็คือผลไม้น้ำตาลสูงค่ะไม่ใช่ผลไม้ทุกชนิดนะคะที่ยิ่งกินแล้วก็ยิ่งดีกับร่างกายนะคะเพราะผลไม้บางชนิดน้ำตาลสูงมากเลยนะคะเช่นมะม่วงทุเรียนลำไยขนุนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะควรเลือกผลไม้น้ำตาลต่ำมารับประทานดีกว่านะอย่างฝรั่งแอปเปิลแล้วก็แก้วมังกรค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือนมค่ะนมทุกชนิดเลยนะคะนมข้นหวานนมปรุงแต่งนมเปรี้ยวรวมไปถึงโยเกิร์ตปรุงรสผลไม้ค่ะแม้กระทั่งนมวัวปกติเนี่ยก็มีส่วนประกอบของคาร์โบไฮเดรตนะคะรวมไปถึงสารอาหารอย่างโปรตีนไขมันวิตามินและแร่ธาตุคาร์โบไฮเดรตในน้ำนมเนี่ยนะคะอยู่ในรูปของน้ำตาลแลคโตสค่ะมีรสหวานน้อยจึงอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะคะควรเลือกดื่มนมจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลนะคะที่เรานำมาฝากกันนะเชื่อว่าช่วงนี้นะคะหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นอายุมากน้อยนะคะวัยทำงานวัยเรียนเนี่ยถ้าไปตรวจสุขภาพบางคนก็จะเจอระดับน้ำตาลในเลือดสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถแก้ได้นะอย่าเพิ่งตื่นตกใจนะคะปรับเปลี่ยนวิธีการรับประทานอาหารนะคะที่มีน้ำตาลลดน้อยลงนะคะเริ่มต้นได้ที่ตัวเราเองนะคะแล้วก็พอได้สักพักหนึ่งก็ลองไปตรวจใหม่ดูนะคะเชื่อว่าน่าจะดีขึ้นแน่นอนนะคะขอบคุณข้อมูลทั้งหมดด้วยนะคะจากสนุกเฮลท์ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวของเราทั้งหมดในวันนี้นะคะกับ HealthyTime ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime ค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันพุธในเวลาเช้าแบบนี้นะคะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้สวัสดีค่ะ
แปดถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ ชวนนุ่งโจงห่มไทย เที่ยวงานวันกาชาด หนึ่งร้อย ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รื่นรมสุขฤดี ณ ที่แห่งการให้ Hashtag Red Cross Fair Century of Charity ร่วมสำราญใจในวันวาน ย้อนอดีต วันงานกาชาดสู่ปัจจุบัน ณ สวนลุมพินี ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา และ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เที่ยวสนุกสุขใจได้กุศล เที่ยวงานวันกาชาด หนึ่งร้อย ปี
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติดชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรดิโอ แปดเก้าห้า เมกะเฮิรตซ์ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี